สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้เราจะ มาทำอาหารเมนู เกี่ยวกับอาหารป่านะครับ ที่เขาจะเอานำมาใช้นี่คือ ตัวพระเอกเขาก็คือ นี่แหละครับสาหร่ายน้ำจืดนะครับ ทางภาคเหนือเขาฮ้องว่าผำนะครับผำที่อยู่ในน้ำจืดที่สะอาดนะครับ นี่ครับหน้าตาเขาจะเหมือนไข่ปลาแล้วครับนี่เหมือนไข่ปลาครับละเอียดมากครับนี่ครับ วันนี้เรา ก็จะมาทำเมนูกัน เครื่องปรุงมีอย่างพ่องนะครับท่านผู้ชมมาพอเลยครับ เครื่องปรุง ก็มี น้ำตาลนะครับ เกลือนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น เนื้อบดนะครับ เนื้อเดี๋ยวเราสักกำเราใจประมาณ1 ขีดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้วนให้สุกครับ ต่อไปก็จะเป็น ไข่เป็ดครับ นี่ไข่เป็ด2 ลูกครับ2 ใบเราต้มแล้วนะครับ ไข่เป็ด ก็จะมีพวก นี่ครับ จะไคร้นะครับตะไคร้และกระเทียมนะครับกระเทียมนี่เราล่างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตำมาโขลกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี อะไรเอ่ย นี่ครับ มะเขือเทศ ส้มจีดมาแตนมะนาวครับ แล้วก็ หัวหอมแขกครับ และพริกแห้งนะครับพริกแห้งเราล่างเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมาหั่นมาซอยครับแล้วก็ใบมะกิ้วคือใบมะกรูดเนี่ยครับ เนี่ยใบมะกรูด เดี๋ยวเขาก็คงจะมาหั่นมาซอยครับ เอามาพอแล้วก็ ขาดมาได้คือใบตองครับ ใบตองเขาจะ เอาผำไปนึ่งนะครับ <laughs> เอามาพอกันเลยครับ ขั้นตอนที่เขาจะแยกกันครับ เขาก็จะเทผำลงไปนะครับท่านผู้ชม เทผำลงไปเลยนะครับ ในตะอีปอนะครับ ตะอีปอแล้วนี่เขาเก็บไว้ มื้อต่อไปครับ เอาคงจะไปทำเมนูอาหารแหมอย่างอื่นต่อไปนะครับ ผำนี่ก็ จะกิน1 ปีกินละครั้งนะครับหายากครับ ก็คงจะ ไม่ได้กินมันครับปีละครั้งแต่อันนะครับ มันจะคล้ายๆเห็ดถอบนี่แหละครับเห็ดถอบนี่ก็ปีละครั้งนะครับ เอามาพอกันเลยครับ อันนี้ก็คือ เขียงไม้ที่ผมซื้อมาเนี่ยครับเขียงไม้เคาะนะครับ นี่วันนี้ทดลองเขียงไม้แล้วครับ ซอยครับซอย หั่นนะครับมาหั่นให้ละเอียดเลยครับ หั่นให้ละเอียดเลยครับ หั่นไปเรื่อยๆครับ หั่นจนหมดเลยนะครับทั้งสองอันนั่นนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เขาหั่น ตะไคร้หรือจักไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็ใส่เอาไปเลยครับใส่เขานี่ไปเลย นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็นี่แหละครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้ครับ ใบมะกิ้วใบมะกรูดครับ ซอยไปเลยครับซอยให้ละเอียดเลยครับ ซอยละเอียดเลยครับซอยให้ น้อยๆนะครับเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ นี่ซอยขมดนะครับ ซอยให้แหลวๆนะครับมันเป็นฝอยแล้วครับ นี่ครับซอยเป็นฝอยแบบนี้ครับ ใส่ลงไป ส่วนตรงนี้เขาจะเอา ไปนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยเขาจะไปนึ่งเลยครับ ต่อไปพริกแห้งนะครับ นี่คือพริกแห้งที่เขา ซอยเรียบล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมาซอยมาหั่นนะครับ หั่นออกไปครับหั่นออกไปเลยครับนี่ครับ ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม การทำอาหารจะให้อร่อยต้องใส่ด้วยใจครับ <laughs> นี่ครับ ใจต้องเย็นๆครับ ใส่ด้วยน้ำใจนะครับท่านผู้ชม ใส่ด้วยน้ำใจ เมื่อเราซอยหรือหั่น พริกแห้งเสร็จเรียบร้อยครับเราก็เอามาใส่ในป่นนี่ครับเอาใส่ไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเขาจะแยกอย่างต่อ กำนี้เขาก็ สักกำเขาจะใส่นี่นะครับรสดีนะครับรสดีใส่ไปก็ได้ครับใส่ไปพร้อมนี้เลยครับ ใส่บหลายนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับเอาไปเลยใส่ไปก่อนเลยครับ กันลืมครับ บ่มีอย่างแล้วเนาะ อันนี้เรียบร้อยเขาก็เก็บแล้วครับตัวนี้นะตัวนี้เขาเก็บไปเลย เก็บไปเลย เอาบ่ใจละเก็บไว้นี้ เสร็จต่อไปเขาจะมาโขลกกระเทียมครับ กระเทียมนี่เขาก็ล่างแล้วนะครับล่างเขาสะเด็ดน้ำนะครับแล้วก็มาโขลกครับ เอาโขลกกระเทียมนี่จะละเอียดแล้วครับนี่ครับกระเทียมนี่ครับ เสร็จแล้วโขลกเสร็จเรียบร้อยเราก็ เอามาเทซะนี่ครับ ทุกอย่าง เฮาพร้อมที่จะไปนึ่งแล้วครับ พร้อมที่จะไปนึ่งแล้วนะครับ ตอนต่อไป เฮาก็จะเอาเขาไปนึ่งครับเก็บก่อนครับ เก็บก่อน เอานี่หนีไปก่อนครับ หมดใจแล้วครับ ต่อไปเขาก็จะ เอาเขาไปนึ่งครับ รอใส่ถุงมือกัน <laughs> ขั้นตอนต่อไปก็คือแบบนี้ครับ ขยำเขาเข้ากันครับ รสดีเขาเข้ากันดีๆนะครับรสดีนะครับ รสดี ขยำนี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราขยำแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะ เข้ากับรสดีนะครับ ดูหน้าตาน่ากินครับนี่ครับเขาจะเป็นสีเขียวครับสลายนี่ก็จะมีประโยชน์ต่อ สุขภาพนะครับ สุขภาพร่างกายครับ ขั้นตอนนี้เราก็ไปทำให้สุกนะครับ เอาไปใส่ใน เขาห้องว่าเตานึ่งนะครับหม้อนึ่งหม้อนึ่งนะซึ่งนึ่งนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ทำการเขาออกมานึ่งครับ ต่อไปนี้เขาจะ ห่อใบตองเพื่อจะเอาเขาไป ผ่านความร้อนครับ เอาไปนึ่งครับท่านผู้ชมเอาละครับ ว่าเขาจะแยกกันจะได้นะครับ ก็ห่อแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ห่อแบบนี้ ไม้จิ้มฟันครับ แทงเข้าไปครับ นี่ครับ ได้มาหนึ่งห่อแล้วครับ น่าจะสักสามห่อ <laughs> อ้าว เรียบร้อยครับ แทงเข้าไป นี่ครับ แทงนี่ นี่ครับ นะ เสร็จเรียบร้อยครับ อ้าว เข้าไปครับ เข้าไป เรียบร้อยครับ ทุกอย่าง ยกไปครับด้านหลัง ปื๊ด ปื๊ด อ้าว เรียบร้อยครับ ต่อไป เราก็ทำก๋านนึ่งนะครับ เอาไปผ่อตวยผมแล้วก็ผมนึ่งกั๋นจาใดนะครับ เอาไปผ่อกั๋นครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปนึ่งแล้วครับ <laughs> ต่อไปก็จะเป๋นก๋านนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ นึ่งไปประมาณสัก 20 นาทีก็ปอแล้วนะครับ 20 นาทีครับ ไฟนะครับ ไฟอ่อนๆ ก็ได้ครับ ปานกลางครับ ไฟปานกลางครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไฟปานกลางนะครับ ไปก็ปิดฝาครับ รอเวลาแหม 20 นาทีนะครับ เฮาจะมาเปิดผ่อเขาครับ ท่านผู้ชมครับระหว่างที่เรารอ สาหร่ายทะเลจะสุกเนี่ยนะครับเรามาหั่นอันนี้รอก่อนนะครับถ้าจะดีนะครับเพราะว่า เราจะได้งานจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับมาพอกันเลยครับ นี่ก็เราจะเอาไข่นี่นะครับ นี่ไข่เป็ดครับไข่เป็ดแกะไข่เป็ดก่อนครับ แกะไข่เป็ดให้เรียบร้อยครับ แกะไปเลยครับ เราจะเอาไข่เป็ดใส่ลงไปครับ เอาไข่เป็ดแกะไข่เป็ดโอ้ไข่เป็ด ไข่เป็ดต้มแล้วนะครับท่านผู้ชม ต้มเรียบร้อยครับ เราจะหั่นหรือซอยครึ่งย้ำแล้วครับ โอ้มันติดเปลือกนะครับผมก็แช่น้ำตะกี้แล้วนะครับ มันติดเปลือกครับท่านผู้ชม มันเป็นยังครับ ไอ้ตัวอีก็เอาละ <laughs> โอ้ยมันติดปักเล็บผมครับ ตอนนี้เขาก็ไข่เป็ดเขาก็แกะเรียบร้อยครับนี่ครับแกะเรียบร้อยครับ เขาก็จะหั่นเขาครับ หั่นเขาลงมาใส่นี่เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะ ทำการย้ำแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเนื้อหมู1 ขีดนะครับเดี๋ยวนี้เขาล้วนเรียบร้อยแล้วครับ ไข่เอาไปพัดนะเขาสุกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเขาก็ ทุกอย่างเขาก็จะ เอาใส่ลงนี่แล้วครับกลนย้ำแล้วครับท่านผู้ชม เอาทำเลยครับ ปืด ปืดเนี่ยไข่เป็ดสีมันจะงามครับท่านผู้ชม อ้าว ใส่เข้าไปเลย <coughs> ใส่เข้าไปซอยเข้าไปครับ อ้าว ไข่เป็ดใส่ลงไปเลยครับ ต่อไปก็ ซอยกระเทียมครับ กระเทียมสดครับ ซอยกระเทียมสด พอตะกี้เขาใส่ กระเทียม เอาไปนึ่งก็จัดหลายแล้วครับ พอเขาใส่พร้อมไปตอนนึ่งนะครับตอนนึ่งกับสาหร่ายนะครับ นี่เขาใส่กระเทียมสดไปแหมครับ ต่อไปก็หอมนี่หอมแขกครับ <laughs> หอมแขก ซอยลงไปเลยครับหอมแขก ต่อไปเขาก็จะ หั่นมะเขือเทศนะครับท่านผู้ชมนี่คือมะเขือเทศนะครับ หั่นมะเขือเทศลงไปเลยครับ หั่นยาวๆซอยยาวๆน้อยๆนะครับ ยาวๆน้อยๆนะครับ จะให้กินง่ายก็หั่นไปเลยครับให้มันแหลวครับจะได้กินง่าย นี่ครับ ไป ซอยไป ปื๊ดปื๊ดเรียบร้อยครับ ทุกอย่างเรียบร้อย ไอ้พวกมะนาวเดี๋ยวเขาไป ซอยที่หลังนะครับนี่พอแล้วครับ นี่ก็เก็บไว้ <laughs> ต่อไปกับขั้นตอนก็รอพวกสาหร่ายสุกอย่างเดียวครับ ขณะนี้เขาก็ได้นึ่ง สาหร่ายทะเลหรือผำมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นึ่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะ กำลังฮ้อนอยู่นะครับท่านผู้ชม ฮ้อนอยู่ อ้าว เด็ดไป พอหน้าตาเขาเป็นจะได้นะครับ ฮ้อน ฮ้อนมือครับ โอ้ ดูหน้าตาเขาครับ หอมครับ <laughs> น่าลองจิ้มก่อนนะผมว่านะครับ เพราะผมใส่รสดีไปแล้วครับเป็นจะได้หอมครับ เหมาะครับรสชาติเหมาะหอมครับ หอมใบตอง ย้ำแล้วครับต่อไปเขาจะย้ำแล้วครับ หอมครับ กลิ่นหอม หอมสดๆเลยครับ <laughs> นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย เอา ยกไป ด้านหลัง เก็บครับเก็บ ขอใส่แว่นตาหน่อยครับ เอาละครับ ต่อไปก็ มีน้ำตาลครับใส่น้ำตาลลงไป แค่นี้พอละครับ เกลือให้น้อยครับ เกลือไม่ต้องหลายครับ เพราะว่าตอนนี้ใส่รสดีไปแล้ว รสมันพอดีแล้วครับ ผมว่าจะบ่ใส่เกลือ เอาใส่สักหน่อย <laughs> ใส่สักหน่อยมาแล้วครับ เกลือ เอาละ ตอนนี้ก็ นี่ครับ หมูบดครับ คือผมไปล้วนเรียบร้อยครับ เอาใส่ลงไปหมดเลย ต่อไปก็จะเป็น ส้มจี๊ดครับ ส้มจี๊ด ปื๊ด ส้มจี๊ดครับ ส้มจี๊ดมันจะหอมแหมย่างนะครับ มันหอมแบบ คล้ายๆมะส้มนะครับ ครับ มันหอมมากครับ มันหอมชื่นใจครับ ส้มจี๊ดนะครับ อ้าว บีบเข้าไป อ้าว ใส่ไป แถมด้วยมะนาวครับ <laughs> ต่อไปก็คนครับ ต่อไปยำเลย โอ้ แบบนี้ก็ กินได้หลายคนครับ <laughs> นี่ประมาณ3คนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ หน้าตาเขาเป็นเจนี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห หอมครับ น้ำลายไหล <laughs> ผมคงจะจิ้มแล้วครับ ชิมดูครับ ว่าเขา จะเปรี้ยวหรือส้มก็คอนนะครับ ใส่ส้มไปหมดเลยครับ สุดยอดครับ รสชาติจัดจ้านครับ เอาตัวนี้ไปครับ ใส่ไปหมดเลยครับ โอ้โห รสมันหอมมะนาวครับ หอมมะนาว หอมส้มจี๊ดนะครับท่านผู้ชม น่ากินมาก <laughs> น้ำลายไหลเลยครับ <laughs> จิ้มแหมกำครับ โอ้โห เอากำใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับ สุดยอดครับ โอ้โห รสชาติอร่อยมากครับ โอ้โห เยี่ยมครับ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ลองไปทำผ่อนะครับ ว่าตี้ผมเยียะนี่ก็เป๋นจาใดพ่องนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะไปแอปพลายเอาหยังใส่พ่องก็ได้นะครับ บ่ต้องเจื้อผมก็ได้นะครับ มีหยังก็ใส่ครับ ใส่สูตรอันสูตรอันนะครับ <laughs> เขาเรียกว่ายำสาหร่ายน้ำจืดป่านะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ <laughs> คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมตวยเน้อครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ เพื่อเป็นกำลังใจ <laughs> โอ้ ฮัลโหล เทส เทส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้จะอัดรายการครับ ว่าไมโครโฟนตัวนี้มันชัวร์ก่อนนะครับ ตี้มันอันยาวๆ เนี่ยนะครับ ผมต่อมาแล้ว 3 เมตรครับ ว่าจะดีก่อนะครับท่านผู้ชม ทดลองผ่อก่อนนะครับ